สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวย ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ ห้องรวยนะ ใครสนใจโปรแกรมนะคะ สนใจดูรอบต่อรอบสนใจตัวช่วยก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ จะได้โปรแกรมนะคะ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ใช้ได้แบบเราไม่ต้องอมาคำนวณมาคิดเองเลยนะ โปรแกรมช่วยได้อย่างอย่างดีเลย แล้วก็มีอยู่หลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าไทยไม่ว่านอก ไม่ว่าหุ้น ไม่ว่าอะไรมีมีทุกอย่างเลยนะคะมีที่เดียวได้โปรแกรมอย่างเดียวจบครบหมด ครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ ได้ครบวงจรเลยเนาะสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมลองไปคำนวณดูนะร้อยบนบวกหน่วยหน่วยล่าง ก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วนะคะ เข้ายาวมากและตั้งแต่รอบที่ สี่สิบหก จนถึงรอบที่ ห้าสิบสอง สามรอบนี้เช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนนะ ตอนนี้เข้าแล้ว เจ็ด รอบแล้วนะคะเข้า เจ็ด รอบยาวๆแอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกนะคะ ก็สูตรก็คือร้อยบนบวกหน่วยล่างเล่นปักสิบล่าง ข้อดีของปักก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลเราก็จะได้นะคะ ถ้าสูตรเราเข้านะ ปักสิบล่างก็คือกดล่างรูดหน้านะคะ ปักสิบล่างก็คือกดล่างรูดหน้านะข้อดีข้อดีของปักก็คือที่พูดไปถ้าถ้าเลขออกเบิ้ลนะเราจะได้แต่ที่ที่เช็คมายังไม่มีเบิ้ลออกมาเลยนะอ่าก็ลองคำนวณดูนะคะร้อยบนบวกหน่วยล่าง ยกตัวอย่างเช่นรอบที่ห้าสิบสองเอารอบที่ห้าสิบเอ็ดมาคำนวณร้อยบนก็คือสองบวกหน่วยล่างหลักหน่วยล่างก็คือสอง สองบวกสองได้สี่นะเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเดี๋ยวแล้วฟังคลิปไม่จบเดี๋ยวแอดจะพาตัดลดต้นทุนนะรอบที่ห้าสิบสองออกแปด สาม หก เจ็ด หนึ่งปักสิบล่างก็คือเลขเจ็ดนะคะเจ็ดเข้าต่อไปรอบที่ห้าสิบสามอ่าร้อยบนนะคะร้อยบนก็คือแปดบวกหน่วยล่างหลักหน่วยล่างก็คือหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้านับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนมีเก้ามีศูนย์ หนึ่ง สอง สามเอาห้าจำนวนนี้ไปเล่นปักสิบล่างก็คือกดล่างรูดหน้าทีนี้มาดูวิธีการตัดลดต้นทุนเราจะเช็คสามรอบเนาะอ่ารอบไหนดีนะแอดชอบอ่ายกตัวอย่างเช่นรอบที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเราจะลงทุนรอบที่ห้าสิบนะคะ ก็ปักสิบล่างรอบที่สี่สิบเจ็ดปักสิบล่างก็คือเลขแปดทำสัญลักษณ์ไว้รอบที่สี่สิบแปดปักสิบล่างก็คือสามทำสัญลักษณ์ไว้รอบที่สี่สิบเก้าปักสิบล่างก็คือห้าทำสัญลักษณ์ไว้ทีนี้เราจะลงทุนรอบที่ห้าสิบนะคะตำแหน่งไหนที่ไม่เข้าเราจะตัดตำแหน่งนั้นนะที่เช็คมาสามรอบคือรอบที่สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าตำแหน่งที่หนึ่งไม่เข้าตัดตำแหน่งที่สองรอบที่สี่สิบแปดเข้าเราก็ไม่ตัดตำแหน่งที่สามไม่เข้าเราก็ตัดตำแหน่งที่สี่เข้าคือรอบที่สี่สิบเจ็ดตำแหน่งที่ห้าเข้ารอบคือที่คือรอบที่สี่สิบเก้าดังนั้นตัดได้สองตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สามคือเลขเจ็ดกับเลขเก้านะคะตัดสองตัวนี้จากห้าตัวตัดสองตัวเหลืออยู่สามตัวนะคะเอาสามตัววันนี้ไปเล่นปักสิบล่างก็คือกดล่างรูดน่าจะอยู่ที่ทุนอยู่ที่สามสิบตัวถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทใช้ทุนสามสิบบาทนะคะรอบที่ห้าสิบออกศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สองปักสิบล่างก็คือศูนย์เข้านะคะเราก็ได้นะคะใช้ทุนแค่สามสิบบาทเองยี่กี้จะให้หนึ่งบาทเท่ากับเก้าสิบบางครั้งก็เก้าสิบสองเนาะตีเฉลี่ยเก้าสิบเลยเก้าสิบลบต้นทุนเราสามสิบบาทนะคะ กำไรก็คือ หกสิบ บาทเลยนะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ